ครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับลากเรือได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ลากเรือได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมติดนะครับของแท้ครับของแท้เห็นไหมครับดูครับดูดูดู ดูครับโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม ใหญ่ครับโอ้โหดูครับโอ้โหเห็นหางไหมครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศยามเช้านะครับเก็บกู้เบ็ดนะครับ โอ้โห พายเรือเช้าเลยครับท่านผู้ชม นะ ก็ เหมือนเดิมครับเช้าเช้าก็ต้องมานะครับไม่มาไม่ได้เดี๋ยวนักเลง ลอยไปนะครับ ตัวนี้กินครับไม่อยู่ ปลาดุกหลุดครับกินไม่อยู่ น่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับถ้ากินไม่อยู่นะ อ่ะล่องเรือลงต่อนะครับ ล่องเรือไปเรื่อยๆครับ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากนะครับ ท่านผู้ชม มาแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับจะอยู่ไหม นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอ๋ออยู่ครับอยู่ครับคันปุ๊ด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 นี่นะครับคันนี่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 คันนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูครับตัวแรกครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับตัวแรก โอ้โหท่านผู้ชมลากเรือได้อย่างนี้ก็ไม่ธรรมดา นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับลากเรือได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ลากเรือได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ลากเรือได้ไม่ธรรมดาแล้วครับโอ้ยไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ย ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ขันหักเลยนะครับเห็นไหมครับขันหักเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับติดได้ไหมครับไม่ต้องใช้ตะขอสับนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่นะครับเอายกขึ้นเรือเลย ครับโอ้โห สุดยอด โอ้ อันนี้ เกิดจากไฟฟ้านะครับ โดนไฟฟ้าช็อตนะครับถ้าอย่างนี้ นะครับถ้าอย่างนี้นะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับโดนไฟฟ้า นะครับตัวแรกนะครับท่านผู้ชม ใสสวยแล้วครับตัวนี้ สุดยอดครับท่านผู้ชมนี่นะครับแต้มแรก น่าสัก 6-7 โลได้ครับตัวนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมมาดูตัวต่อไปนะข้างล่างเพิ่งเก็บติดได้ สัก 5-6 คันเองนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ โอ้สุดยอดท่านผู้ชม โอเคครับผม มัน ครับไม่ทันไรครับตัวที่สองตามมาติดๆนะครับของแท้ครับของแท้เห็นไหมครับดูครับดูดูดู ดูครับโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนั่นน่ะนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับของแท้ครับของแท้ นี่นะครับของแท้ครับเห็นไหมครับ ใหญ่นะครับตัวนี้ดูครับโอ้โห ดูครับดูครับของแท้ครับของแท้ ขออนุญาตใช้ขอสับเลยครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับดูคันครับดูคันดู action คันครับ โอ้ยใช้ได้ครับตัวนี้ ไม่ต้องใช้ขอสับครับติดเต็มปากครับ นี่นะครับของแท้ครับ นี่นะครับตัวที่สอง นี่นะครับเห็นไหมครับโยมของแท้ของแท้ครับนี่มาแล้วครับติดติดเลยครับแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ เอาขึ้นเรือมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ของแท้ครับ มาแล้วตัวที่สอง สุดยอด ของแท้ครับ เป็นไงล่ะครับ ห่างกันไม่ไกลนะครับกินนะครับสองตัวแล้วครับสองแล้วครับโอ้โหวันนี้น่าจะหมานะครับขอบคุณนะครับ สุดยอดท่านผู้ชม ดูหัวนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันต่อไปนะครับว่า จะมีลุ้นขนาดไหนนะครับดูนะครับเก็บเบ็ดได้กี่คันเองนะท่านผู้ชมนี่นะครับเก็บเบ็ดได้แค่นี้เองนะครับ ข้างนี้ไม่มีนะครับนี่ครับหางแดงตัวนึงนะครับ ของแท้ครับโอเคครับผม สุดยอด ท่านผู้ชม โดนแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมไม่รู้ นะครับ นี่นะครับคัน นี่นะครับคัน นี่นะครับเดี๋ยวไม้พายตีให้นี่นะครับ นี่นะครับ จะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอสัมผัสก่อนมาพร้อมกัน เดี๋ยวนะครับสัมผัสพร้อมกันนะครับ ใหญ่ไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวสัมผัสพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนะครับช้าช้าช้าๆน่าจะใหญ่ น่าจะใหญ่ครับ น่าจะใหญ่ครับท่านผู้ชม ถ้าอย่างนี้น่าจะใหญ่ครับ โอ้โห นี่แหละครับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเห็นหัวก่อนนะครับใหญ่โอ้โหใหญ่ แน่นอน ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ นะครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ ขออนุญาตสับนะครับใหญ่ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ครับโอ้โหดูครับโอ้โหเห็นหางไหมครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ โอ้ย เห็นไหมครับแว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 บ แวบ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 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โหจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงช้าๆแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้ยหลุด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  นี่นะครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โห สุดยอด สุดยอดท่านผู้ชม เอาว่าสุดยอดเดี๋ยวเอามาให้ดูชัดๆนะครับแป๊บเดียวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลากดคัง ปลากดคัง ปลากดคังคังครับของแท้ ของแท้ครับ ของแท้ครับนี่นะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โห สุดยอดหมาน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  อย่างนี้ก็หมานแล้วครับ เดี๋ยวจับให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันแทงผม ต้องจับระวังหน่อยนะครับ นี่ครับ ของแท้ครับ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม ยังเก็บเบ็ดไม่เสร็จครับประมาณสัก50-60 คันครับน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยว สุดยอดท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูลุ้นข้างล่างกันต่อไปนะครับโอ้ สนุกนะครับ ท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับหนึ่งคันนะครับ โดนที่ตอไม้เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหสายตึงโป๊ะเลยผมกลัวแม่ง โอ้กลัวงมอย่างแรงเลยนี่ อ๋อทำไมนิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับอยู่ไหม ขอตามคันก่อนนะครับโอ้โหคันก็หักนะครับ คันหักเลยนะครับ ปลาอยู่ไหมครับไม่รู้ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เกาะติดสถานการณ์นะครับ อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหพามาข้างล่างเลยท่านผู้ชมเอ้ย สงสัย จะได้ลงน้ำ อยู่ครับอยู่ ตัวใหญ่ด้วย อยู่นะครับอยู่ นะครับ ของแต้ได้ลงน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวครับ โอ้โห ของแท้ครับได้ลงน้ำอีกแล้วครับ มาขึ้นมาเถอะ พาพันกิ่งไม้หมดเลยนะครับ โอ้โห ตายหา ไม่ค่อยอยากลงน้ำด้วย ท่านผู้ชม เอาไงดี ต้องลงนะครับไม่ลงก็ไม่ได้ โอ้โห ลำบากครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ มาแล้วครับ อยู่ไหนเนี่ย โหใช้ได้นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับแรงดึงมันนี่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 เห็นไหมครับ โอ้โหคันหักกี่ท่อนเลย โอ้โหท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้ยเกือบได้ลงน้ำแล้ว เกือบได้ลงน้ำแล้ว ดีครับไม่ลงน้ำโอ้โหลุ้นกันไปกับผมไหมครับกลัวมันจะหลุด ใจนึงก็กลัวมันหลุด โอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวหันหัวกัน โอ้ของแท้ เหนื่อย ของแท้ครับเหนื่อยของแท้ครับ สุดยอดท่านผู้ชม โอ้โหขันนี่ใช้ไม่ได้เลยครับ พาไปพันอะไรไม่รู้สเปะสปะพันหมด นะครับเดี๋ยว นะครับ โอ้ท่านผู้ชม สุดยอด นี่นะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับสักแป๊บหนึ่ง ผมจัดการนี่ก่อน สายมันพันกัน เดี๋ยวยกให้ดูนะครับแป๊บเดียว ขออนุญาตใช้มีดสับนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับ นี่นะครับ ของแท้ ของแท้ครับ อ่ะ ส่งงานนะครับทุกท่าน ปลากดคังแม่น้ำปิงนะครับ ก็พอมีผลงานนะครับก็4แต้มสวยๆใหญ่ๆนะครับ ดูนะครับ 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 ปลาแม่น้ำนะครับทุกท่าน นี่นะครับ สุดยอดวันนี้ ถ้ามันไม่หลุดนะครับทุกท่าน น่าจะโดนหลายตัวอยู่นะครับผมว่า ไม่ต่ำกว่า10ตัวนะครับถ้าโดน นะครับแต่เสียดายครับที่มัน กินแล้วไม่อยู่หลายคันครับคันหักก็หลายคันนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้จะไปลงที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะไปปักต่อนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันมาตลอดเลยนะครับ กับการปักปลากดคังแม่น้ำปิงนะครับ ก็ยังพอหาตัวได้อยู่นะครับ สุดยอดท่านผู้ชม โอเคครับผมสวัสดีครับ